ตอนนี้ผมอยู่ที่แถวแถวชายหาดนาจอมเทียนนะครับ วันนี้อยู่ที่โครงการ Whale Marina Condo นะฮะก็พามาดูโปรเจกต์ที่ มี location ที่ค่อนข้าง unique นะ เพราะว่าตัว location เนี่ยมันอยู่ที่สามเหลี่ยม เหมือนเป็นสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับ เป็นเป็นโซนที่ น้ำทะเลเนี่ย soft เข้ามานะ ก็เลยถ้ามองไปด้านล่างนะก็จะมีเรือมีท่าเรือแล้วก็สามารถ ออกจากคอนโดเนี่ยลงเรือแล้วก็ออกทะเลไปได้เลยนะก็เป็นความ unique ของคอนโดนี้นะฮะวันนี้เดี๋ยวพามาดูห้องที่ค่อนข้างใหญ่นะคล้ายๆเหมือนเรามารีสอร์ทมาโรงแรมอะไรเงี้ยเป็นห้องแบบ two bedroom นะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน นะครับ ก็เป็น two bedroom ที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะอย่าง เดินโซนเนี้ยก็เป็นโซน living ใช่ไหม living ก็เขาก็จะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ แล้วก็มีอันนี้วางเป็นโซฟาตัว L นะ สเกลของที่เขามาวางนี่ค่อนข้างจะเป็นไซส์แบบไซส์บ้านนะ คือ นั่งแล้วเห็นได้ว่าพื้นที่เหลือเฟือเลยนะ คือคือมัน พื้นที่ใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็น สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะผมว่า คอนโดที่เป็นสไตล์รีสอร์ทเนี่ยจริงๆแล้วห้องน้ำมันอาจจะไม่ได้ต้องต้องเยอะมากมาย เน้นพื้นที่นอน เน้นพื้นที่อยู่อาศัยดีกว่านะครับโอเคโต๊ะทานข้าวนะก็ได้เป็นสี่ที่นั่งนะครับ แล้วก็ตรงครัวนะครัวนี่ เขาก็ให้มาค่อนข้างใหญ่นะนี่ก็เป็นหินแกรนิตสีดำนะครับแล้วก็ติดกระเบื้องข้างหลังอะไรให้ นะครับครัวก็ขนาดกำลังดีนะครับ ถือว่ายาวได้สักร้อยแปดสิบนะครับ เป็น แบบสไตล์พักผ่อนรีสอร์ทอะไรเงี้ยครัวก็เน้นอุ่นอาหารเนี่ยแต่เขาก็มีแบบพวก built-in ฮาฟาเล่ให้นะ แล้วก็ทางเข้าห้องนะ หน้าห้องจริงๆก็จะมีพวกตู้เก็บของอีกนะครับไว้วางเครื่องซักผ้าวางอะไรได้นะแต่ว่าถ้าเราเป็นแบบ เป็น second home อะไรเงี้ยก็เน้น เก็บกระเป๋าเดินทางเก็บอะไรดีกว่านะครับโอเค แล้วก็ตะกี้เดินไปดูแล้ว เดี๋ยวให้หันมาดูอีกทีหนึ่งก็คือวิวที่ได้นะ อย่างห้องนี้มันเป็นสองห้องนอนใช่ไหมวิวก็จะเป็นวิวมองไปปีกนอกนะครับ ก็มองไปทางชายหาดนาจอมเทียน นะครับ จากตัวคอนโดก็เดินไป ตะกี้เห็นเซลล์บอกว่าประมาณ ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ ก็จะออกไปตรงชายหาดนาจอมเทียนได้นะครับ ก็เป็นชายหาดที่ สงบนะครับ คือ พัทยาเนี่ยมันจะไล่มาตั้งแต่หาดพัทยาใช่ไหมหาดจอมเทียน มันก็จะมีความคึกคักนะครับ แต่พอเลยมาเลยจอมเทียนมาเป็นหาดชื่อนาจอมเทียนนะครับ มันก็จะมีความสงบมากกว่า นะครับอ่ะถัดมานะครับ ก็พาไปดู ห้องนอนแรกนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งเนี่ยก็ สบายๆนะ คือ space ที่เขาออกแบบมาก็คือวางเตียง king size ได้สบายเลยนะครับ แล้วก็พวกระบงระเบียงอะไรเงี้ยก็กว้างอยู่นะครับ ระเบียงกว้างมาก แล้วก็มองวิว take view ออกไปทางทะเลเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นประมาณชั้นหกป่ะจำไม่ได้ นะครับ ประมาณชั้นหกก็วิวดีเลยนะ สวยเลยนะครับ โอเค ห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็ space รอบๆ โอเค นะครับ มีวางโต๊ะแต่งหน้า มีวางตู้เสื้อผ้าได้นะครับ พวกคอนโดที่เป็นรีสอร์ท คอนโดเนี่ย พวกตู้ตู้เสื้อผ้าก็ไม่ต้องอะไรใหญ่มากมายนะ ยังไงคนก็ลากกระเป๋ามาใช้ของในกระเป๋าอยู่แล้ว แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ขนาด ถือว่าใหญ่นะ เป็นห้องน้ำที่ใหญ่เลย แล้วก็อย่างพวกช่องต่างๆเนี่ยก็มีที่เก็บของให้นะครับ มีที่เก็บของให้ แล้วก็อันนี้เขาให้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะ แล้วก็มี rain shower ให้ด้วย นะ ตรง top นี่ก็เป็น หินหินดำนะ แกรนิตสีดำนะครับ โอเค ถัดมานะครับ โซนสุดท้ายนะก็เป็นห้องนอนเล็กนะครับ จริงๆในห้องนอนเล็กเนี่ย ก็อาจจะนิดนึงตรงที่ว่ามันไม่ได้เป็นห้องที่อยู่ติดหน้าต่างนะครับ คือห้องนอนเล็กนี่ก็เอาไว้ห้องเด็กๆนอน ลูกๆนอนอะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้อยู่ระยะรอบๆเตียง ถือว่าดีเลยนะ เดินได้รอบนะครับ เป็นเป็นห้องนอนเล็กที่จริงๆแล้วไม่เล็กอ่ะถ้าถ้าห้องอย่างนี้ในคอนโดในเมืองก็ถือว่าเป็นห้อง master แหละ นะครับ แล้วก็ระยะปลายเตียงก็เหลือเฟือนะครับ มี ตู้ทีวีได้ มีโต๊ะแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมว่าจุดเด่นของของห้องนี้ก็คือวิวแหละ ผมว่าพวกพวกวิวพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ มันสบายตา คือสมมุติขับจากกรุงเทพมาเลยพัทยาตะกี้ผมผมมาจากกลางพัทยาใช่ป่ะ ก็ออกมาอีกสัก ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้าถ้ารถไม่ค่อยติดก็ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีนิดๆนะครับ ตรงนี้มาก็แป๊บเดียวก็ถึงแบบวิวชายหาดวิวทะเลอะไรแบบนี้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้าง unique นะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับห้องนี้